ครับวันนี้เราก็จะมา ดู เขาเรียกว่าไอคอนนะครับที่เราจะ ไปใช้ในการ ทำสื่อการเรียนการสอนนะครับซึ่งปัจจุบันในช่วงของ ในเดือนที่ผ่านมานะครับก็เกิดการโควิดระบาดนะครับเราก็ ในฐานะของครูผู้สอนนะครับก็ต้องมีการใช้เทคโนโลยีนะครับมากมาย ซึ่งในแต่ละคนนะครับก็จะมีการใช้เทคโนโลยีที่ เขาเรียกว่าแตกต่างกันไปนะครับซึ่งบางคนอาจจะมีการใช้ iPad นะครับ แท็บเล็ตหรือว่า กระดานจดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับที่เขาเอามาต่อกับ คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็เอามาใช้เขียนนะครับใช้ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ เว็บไซต์นะครับที่ จะ มาทำให้การทำสไลด์ของคุณครูนะครับ ดูมีสีสันแล้วก็ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้นะครับ ขออภัยนะครับซึ่ง วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเว็บนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะ พาไปดูนะครับ ตามกันมานะครับ เว็บมันชื่อว่าเว็บ U Undar นะครับชื่อว่า U N D A R L นะครับพอได้มาแล้วนะครับเราก็ทำการ enter นะครับคลิกเข้ามาแล้วก็ นี่นะครับ Undar นะครับ เว็บแรกเลยนะครับเว็บแรกเลยแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ โดยที่ นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบนะครับ นี่ก็เป็นพวกคำที่เราจะนำมาใช้นะครับอาจจะเป็นแบบ art art นะครับมินิมอลว่าแบบเซฟมาเป็นแบบ พี เอ็น จี อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า จริงแล้วนะครับเราก็มาพอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วปั๊บนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกคำต่างๆที่เราสามารถนำไปใช้ค้นหาได้นะครับ อพอเราเข้ามาแล้วเราก็มากดตรงนี้ นะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นรูปตรงนี้มานะครับ พอขึ้นรูปตรงนี้มาปุ๊บ เราจะเห็นว่ารูปนี้นะครับมีมากมายหลายแบบนะครับตามที่ เราจะนำไปใช้ได้นะครับลอง ศึกษาดูนะครับมีอยู่หลายแบบบางท่านเอาเฮ้ยทำไมมันมีแต่สีม่วงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยที่เราจะมาตรงมุม ขวาบนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ลงมา มันจะมีสีให้เราเลือกครับ เปลี่ยนตามสี สีแดงนี้นะครับ สีฟ้า สีชมพูนะครับ สมมติว่าผม สอนวิชาสังคมจะทำเรื่อง เกี่ยวกับพวกเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ย แล้วก็มาเน้นสี เออไม่ใช่ภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็มาเน้นสีเขียว นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้ นะครับ พอ สมมุติว่าพอได้มาอ่าผมเห็นต้นไม้ ผมจะเอาต้นไม้ไปทดลองใช้นะครับ ก็ กดหนึ่งทีนะครับ มันมีให้เลือกแบบสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือดาวน์โหลดแบบ เอส วี จี นะครับ แล้วก็อันที่สองดาวน์โหลดแบบ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็ ถ้าดาวน์โหลดแบบ เอ่อ เอส วี จี มันก็คือสิ่งที่เขาจะเอาไปใช้ตัดต่อใน Photoshop นะครับ ผมก็มีข้อมูลไม่มากนะครับ แต่ว่าส่วนผมจะนำไปใช้ใน PowerPoint ก็จะ ใช้เป็น แบบ พี เอ็น จี นะครับ เห็นไหมครับ พอสักพักหนึ่งมันก็จะมานะครับ แล้วก็เปิดดูนะครับ คอมผมจะช้านิดนึงนะครับ อ่านี่รูปที่เราได้มามันก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเราจะนำไปใช้นะครับ แล้วก็เปิด PowerPoint สัก ตัวหนึ่งขึ้นมา อันนี้ผมทำเรื่องของภาษีอยู่นะครับ ถ้าเวลาเราจะใช้แล้วก็ อันนี้นะครับ ก็ไปเอามาจากดาวน์โหลดนะครับ ที่เราดาวน์โหลดไว้ แล้วก็ดึงมา วางลง อ่าบางคนว่าเอ้ยจะใช้ได้ไงมันเป็นแบบนี้แบบนี้ เราก็มีการปรับแต่งภาพโดยการเอาพื้นหลังออกนะครับ แล้วก็จะแบบนี้ เราก็ต้องเอ่อใช้สายตาเพ่งนิดนึงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มันอาจจะ ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมใช้เป็น Photo เอ่อเป็น PowerPoint นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ครอบตัดนะครับ ตาม เอ่อให้มันพอดีนะครับ เพื่อเราเพื่อที่เราจะ สามารถนำไปใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ย่อ นี่ก็ ประมาณนี้นะครับ นะครับสำหรับ ทริคหรือเทคนิคในการ นำพวกเวกเตอร์ไอคอนต่างๆไปใช้ใน PowerPoint นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ส่วนเว็บนี้ผมเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับ ก็ เลยนำมา เสนอให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าอันนี้ได้ไปเห็นมาจากของเว็บ ทางช่อง YouTube นะครับของพี่ PowerPoint Boy นะครับ ถ้าชื่อช่องผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือ จำได้คร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับถ้าครั้งหน้าโอกาสหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสก็ จะมานำเสนอนะครับในเรื่องของทริคหรือว่า เว็บไซต์ในการออกแบบ PowerPoint หรือว่าสื่อการเรียนการสอนโดยใช้สื่อดิจิทัลนะครับต่างๆนะครับ เพื่อให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับ หากข้อมูลใดผิดพลาดนะครับ ก็ ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์นะครับบอกกันบอกได้นะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ